สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่พี่เต๋าทีพูค่ะนะคะ โอ้ยเหนื่อยขึ้นมาแล้วเหนื่อย ช่วงแรกนะคะ ช่วงนี้โอ้ยเหนื่อย สนับสนุนโดยกระชายขาวตา BG นะคะคุณผู้ชมนะ ใครที่มีปัญหาตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 ระบาดเยอะนะ เป็นพื้นที่สีแดงกันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง maintain สุขภาพของเรานะคะ ด้วยกระชายขาวตา BG นะคะตัวนี้เนี่ยดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้าง แล้วก็ใส่สารสกัดจากมะขามป้อมนะฮะบรรเทาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตา BG คุณผู้ชมนะ1กระปุกมี 30 แคปซูลนะฮะราคากระปุกละ 290 กระปุกหนึ่งซื้อก็จัดส่งฟรีนะแล้วก็ซื้อ 5 กระปุกเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะฮะ สนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะฮะ มากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นข่าวที่หลายคนเข้ามาถามเยอะใน TikTok เวลาขายของเนี่ยนะคะ สำหรับกรณีแอนจักรพงษ์นะคะปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการขายหุ้น Miss Universe นะคะปิดไป 581 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมนะฮะก็ขายกันไป 50% แล้วก็มหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันเนี่ยนะคะก็ถืออีก 50% นั่นเองนะคะวันนี้นะคะบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนได้ทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ระบุว่าคณะกรรมการบริษัทมีมติรับทราบว่า JKN เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทนะฮะย่อยที่เป็นบริษัทถือหุ้น100%ของหุ้นทั้งหมดได้ขายหุ้นสามัญนะคะบริษัทย่อยที่ดำเนินธุรกิจในองค์กรนางงามจักรวาลและก็ครอบครองลิขสิทธิ์นางงามจักรวาลให้แก่นะคะ Legacy นะคะ Holding Group นะคะ USA นะคะจำนวน 500 หุ้นนะคะมูลค่าทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 0.0001 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นร้อยละ 50 ของหุ้นทั้งหมดนะฮะใน JKN Legacy นะคะมีราคาเท่ากับนะคะ16 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ581 ล้านบาทนั่นเองคุณผู้ชมนะคะโดยได้เข้าลงนามสัญญาซื้อขายหุ้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับ LHG นะคะในฐานะผู้ซื้อเรียบร้อยแล้วในวันที่ 20 ตุลาคมปี 66 นะคะแล้วก็คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกันยายนปี 67 นั่นเองนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะบริษัทนะคะ LHG เนี่ยนะคะได้แบ่งสรรความรับผิดชอบในการบริหารองค์กรดังนี้ 1 LHG เนี่ยสำนักงานใหญ่นะคะณกรุงเม็กซิโกซิตี้เนี่ยนะฮะดูแลรับผิดชอบนะเขตของอเมริกาเหนือและก็อเมริกาใต้นะคะก็อเมริกาทั้งหมดแหละนะคะ North America South America รับหมดนะคะส่วนบริษัทสำนักงานใหญ่ณประเทศไทยจะรับดูแลและก็รับผิดชอบในภาคพื้นเอเชียนะคะและก็ที่เหลือทั้งหมดก็จะมีทั้งเอเชีย ยุโรปแล้วก็ แอฟริกานะคะแล้วก็แคริบเบียนนะคะเอเชียยุโรปแอฟริกาและก็แคริบเบียนก็แบ่งกันไปคนละครึ่งนะคะก็ 50-50 นั่นเองนะฮะถึงได้บอกว่าเดี๋ยวต้องรอเขาแถลงข่าวก่อนนะเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรหลายคนก็เป็นห่วงว่าขายหมดแน่เลยดูสิถือแป๊บเดียวไปแล้วเขายังถืออยู่และดูแลในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะเอเชีย แอฟริกายุโรปและก็แคริบเบียนส่วนของเม็กซิโกนะคะก็จะดูแลที่ไล่มาตั้งแต่แคนาดานะคะUSA นะคะเม็กซิโก ลงจนไปถึงลาตินอเมริกานั่นเองซึ่งก็เป็นทวีปใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยังอยู่ในแวดวงของนางงามเมื่อวานนี้นี่ตกใจมากสื่อมวลชนไปเยอะมากฉันนึกว่าสัมภาษณ์ซูเปอร์สตาร์ต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะคะคือไมค์เนี่ยมันเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมนะคะน่าจะราวๆประมาณ20นะคะ20กว่าเกือบ30ไมค์บางคนก็บอกว่าไมค์ผีไมค์สางมึงดูดีๆไมค์บนๆไม่ใช่ไมค์ผีไมค์สางอันนั้นเป็นไมค์ช่องใหญ่หมดเลยส่วนไมค์ข้างล่างก็เป็นเว็บต่างๆเยอะแยะมากมายรวมแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ20กว่าไมค์นะคะเกือบ30นะคะ สำหรับนี่เลยต้องเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์สาวนะคะนางงามตอนนี้มาแรงสุดนะคะอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วไม่มีใครสู้ได้มาเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ AnntoniaPorsild นะคะฉะ fake news นะปั่นข่าวไม่ยกมือไหว้ลีเดียนะคะ เพิ่งเคลียร์ดราม่าแมทธิวไม่พูดตำแหน่งในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งไปหมาดๆไม่นานก็โดนปั่นกระแสว่าขนาดไปเจอภรรยาของแมทธิวดีนเนี่ยนะคะหรือลีเดีย นางงามจักรวาลรองอันดับหนึ่งขวัญใจคนไทยเนี่ย AnntoniaPorsild เนี่ยนะคะก็ไม่ยกมือไหว้กลายเป็นประเด็นที่ใหญ่โตนะคะแอนโทเนียไม่ยกมือไหว้กูไม่เชื่อเพราะขนาดกูอยู่ในที่มืดๆน้องมันยังจำแล้ววิ่งมาไหว้กูเลย ล่าสุดในงานเปิดตัว Oppo เนี่ยนะคะ Reno 11เนี่ยใช่ไหม แอนโทเนียเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ใช่เด็กที่ไม่มีมารยาทขนาดนั้นวอนระวังคำพูดนักข่าวถึงถามถึงประเด็นนะฮะที่ว่ามีกระแสปั่นบอกว่าลีเดียแล้วก็ภรรยาแมทธิวเนี่ยเราไม่ทักนะฮะเขาบอกว่าแอนโทเนียเขาเลยตอบว่าอันนี้คือ fake news นะคะบอกเลยว่าแอนเนี่ยไม่ไหว้พี่ลีเดียนะคะแอนไม่ได้เป็นเด็กที่ไม่มีมารยาท อย่าอาจจะมีดราม่าเกิดขึ้นแต่แอนไม่ได้เอามาเป็นเรื่องส่วนตัวงานคืองานชีวิตส่วนตัวคือชีวิตส่วนตัวพี่ลิเดียเป็นผู้ใหญ่แอนก็ต้องไหว้พี่เขาอาจจะไม่ได้เห็นในกล้อง คนอาจจะคิดไปว่าแอนไม่ไหว้แต่จริงๆแล้วแอนไหว้แล้วก็แอนก็สวัสดีด้วยค่ะอันนี้ดิฉันเคยเจอนะน้องเดินเข้ามาหาดิฉันเองแล้วก็ไหว้ด้วยนะคะอาจจะไม่ได้เห็นในกล้องนะคะแต่ถ้านะคะว่า โกรธ fake news ไหมไม่ได้โกรธแต่อยากให้ระวังสิ่งที่เขาพูด แล้วก็สิ่งที่เราใช้โซเชียลต่างๆเพราะเราเนี่ยไม่เห็นก็ไม่ควรมาสร้างประเด็นเองเพราะมันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะอย่างที่พี่แมทธิวไม่ได้อ่านชื่อหรือตำแหน่งมันก็มีเหตุผลเบื้องหลังที่เราไม่รู้หรือเราไม่เห็นเราไม่ได้แปลว่ามันคือความจริงนะคะ นะคะ พี่ไม่เชื่อหรอกครับว่าแอนไม่ไหว้เพราะขนาดพี่เนี่ยอยู่ในมุมมืดในห้องประกวดตอนนั้นน้องยังไม่ได้เป็น Miss Universe Thailand เลย น้องยังเดินเข้ามาหาพี่เต๋าแล้วก็สะกิดบอกพี่เต๋าสวัสดีค่ะนะคะไม่เชื่อค่ะนะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้คุยกับพี่ลิเดียค่ะนะคะแอนเชื่อนะคะว่าเรื่องที่พี่แมทธิวและก็เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ลิเดียเลยเราไม่ควรเอามารวมกันถามว่าร่วมงานกันได้ไหมแอนยินดีค่ะที่จะร่วมงานกับใครก็ได้แอนไม่คิดมากงานก็คืองานนั่นเองแต่ล่าสุดนะคะเธอได้เป็นพรีเซนเตอร์ Oppo ใช่ไหมลัน คู่กับน้องบิวกินไหม เห็นไหมล่ะนะคะ ใครบ้างจะได้เป็นพรีเซนเตอร์มือถือค่ายใหญ่ค่ายดังอย่าง Oppo นะคะส่วนใหญ่ Oppo เนี่ยจะจ้างแต่คนดังนะคะจ้างคนดัง จ้างเซเลบนะคะแอนโทเนียได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็ต้องฟันอย่างน้อยๆเนี่ยต่ำๆเนี่ยก็หลายล้านบาทแต่ว่าจะบอกว่ากี่หลักกี่ล้านเนี่ยกี่หลักเนี่ยก็ประมาณหลักล้านแต่จะกี่ล้านอันนี้ก็ต้องไปถามแม่ปุ้ย <laughs> ว่าแม่ปุ้ยเป็นคนพิจารณางานให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟันไปเยอะค่ะนะคะแล้วก็เป็นนางงามเชื่อหรือยังว่าเรียกฟ้าเรียกฝน เรียกฟ้าเรียกฝนในที่นี้หมายความมันดูใหม่รันขอภาพใหม่หน่อยนะ คุณดูใหม่ขอมุมกว้างเลยลูกมุมใหม่นะฮะคนเนี่ยถ้าไม่ดังจริงเนี่ยสื่อจะไม่มาขนาดนี้การสัมภาษณ์แอนโทเนียเนี่ยนะฮะเนี่ยแล้วสื่อมาขนาดนี้มันคือระดับซูเปอร์สตาร์นะคะ ในสายข่าวเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ซึ่งไม่เคยมีเวทีไหนทำได้นะไม่มีเวทีไหนทำได้นะคะไม่เคยมีเวทีไหนทำได้เก่งสุดก็3ไมค์นะคะเห็นบางเวทีนะคะแต่อันเนี้ยระดับซูเปอร์สตาร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ของจริงนะคะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวนอกจากจะมีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังคงยังต้องมีสินค้าอีกหลายตัวเกี่ยวเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะกระชายขาวตา BG เป็นหวัดคัดจมูกไม่สบายเป็นภูมิแพ้แพ้ PM 2.5 กินไว้นะคะ1กระปุกมี30แคปซูลทานวันละ1กระปุกนะคะคุณผู้ชมนะคะราคากระปุกละ290และบอกอีกอย่างหนึ่งว่าดูดซึมได้แบบ 100% ไม่ทิ้งสารตกค้างด้วยนะคะซื้อ5กระปุก 1,000 บาทสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ